โอเคครับ ก็พบกับรายการเรขาคณิตวันละนิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือโจทย์ข้อที่ 2 นั่นเอง โจทย์ข้อที่ 2 ของเราก็คือ ให้รูป ABCD นั้นเป็นรูปเพนตากอนหรือรูปห้าเหลี่ยม ที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า AP แบ่งมุม BA BAE นะครับ แล้วก็ CQ ด้วยเหมือนกัน โอเค จากโจทย์เนี่ยมันบอกว่าแบ่งครึ่ง แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นมุมที่เท่ากันนะครับ แล้วก็จากในรูปของสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับ ก็มุมภายในคือ 540 นะครับ 540 แสดงว่าแต่ละมุมของมันก็คือ เท่ากับ 108 ทำให้มุมตรงนี้ได้เท่ากับ 54 นะครับ ต่อมามุมตรงนี้ได้เท่าไหร่ มุมตรงนี้ก็ต้องได้ 36 นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 54 54 มุมตรงนี้ก็ต้องมาลบกับ 108 108 ลบกับ 36 ได้เป็น 72 นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 54 เหมือนกันครับ ต่อมาผมกำหนดให้ AB เท่ากับ U นะครับ AB เท่ากับ U อันนี้ผมกำหนดไว้ก่อนนะ แล้วก็จากในรูปเนี่ยเราก็จะสังเกตดูสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้ AB เนี่ยมันมาเป็นตรงนี้ให้มันเหมือนกับเส้นของ BP ก็บอกเลย BP เท่ากับ AB sin 54 นะครับ sin 54 อันนี้ก็ต้องคนจำนิดนึงนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่ากับรูท5บวก1ส่วน4นะครับ ก็เขียนเลย u รูท5บวก1ส่วน4แล้วผมก็ดึง1ส่วน4ออก เพื่อจะง่ายต่อการคิดนะครับ ต่อมาจากในรูปเนี่ยเราก็เห็นใช่ไหมว่าตรงนี้คือมุม 54 ตรงนี้ก็ 54 ตัวนี้ให้ผมเป็น u ตรงนี้ก็ต้อง u เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม 5 ด้านนะครับ ห้าเหลี่ยมนะครับ ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมยาวเท่ากันทุกด้าน ก็จะสังเกตว่ามุม 54 เนี่ย มันจะมีค่า u เท่ากับตรงค่าด้านซ้ายใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ 54 แสดงว่า BQ เนี่ยก็เท่ากับ u เหมือนกัน BQ เท่ากับ u ตรงนี้ก็แสดงรู้ว่า u เท่ากับ x บวก y นั่นเอง และค่า BP ของเราเนี่ยคือค่า x แล้วก็มาแทนเลย u ลบ x เท่ากับ y นะครับ มันก็ได้เป็นเขียนอย่างนี้ดีกว่า u ลบ1ส่วน4 u root 5บวก1นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น4ส่วน u 4ลบ1ส่วน u root 5บวก1ก็ได้เป็น1ส่วน4 u 3ลบ root 5นั่นเองนะครับ จากตรงในโจทย์เราก็รู้อีกว่าตัว x เนี่ยได้เท่ากับ y บวก z เนื่องจากเขาบอกว่า AP มันแบ่งมุมใช่ไหมครับ แสดงว่ามุมตรงนี้ก็ต้องถูกแบ่งให้เท่ากันด้วยตามสมบัตินะครับ ดังนั้น x ก็เท่ากับ y บวก z z ก็เท่ากับ x ลบ y นะครับ ค่า x เราก็ได้มาแล้วคือ1ส่วน4 u คูณ root 5บวก1ลบกับ1ส่วน4 u 3ลบ root 5ตัวค่า z ก็จะได้เป็น1ส่วน4 u 2 root 5ลบ2ดังนั้น x ต่อ y ต่อ z ได้เป็น1ส่วน4 u root 5บวก1ต่อ1ส่วน4 u 3ลบ root 5ต่อ1ส่วน4 u 2 root 5ลบ2นะครับ แล้วเราก็ตัดพวกนี้ออกไปให้หมดปรับก็จะได้เป็นคำตอบแล้วครับ root 5บวก1ต่อ3ลบ root 5ต่อ2 root 2ลบ2ครับ นี่คือคำตอบสำหรับข้อนี้ครับผม